สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เรามาดูรถมาส่งของแล้วนะครับ งานทำรั้วนะครับ ของเริ่มทยอยทยอยมาแล้วครับ
เอาอันนู้นอัน นีบเหล็ก เหล็กสามพาดของบินนั่น
ที่เห็นเยอะแยะนี่มีแต่คนคุมนะครับนี่
แค่มีเนาะ แค่มันบ่มีละ นี่ แค่บ่มีในเฮือนมันรอบบ่ายแล้วเอามาให้เราได้ มันมาส่งเหล็กตัวที่ยังบ่พอนะ
เอาตัวใหญ่ กรรไกรตัวใหญ่นะ
ครับ อันแบบอะผมสิเช่าเขา แค่มันซื้อแบบมาเนี่ย มันซื้อแบบอัดมันหยังมา มันสิหมดเงินหลาย ผมสิให้เขา 1,000 ทำแล้วงานนี้ ไอ้แบบเหล็กแบบนั้นนะครับ
แบบเหล็กบ่
ครับ
เอาตามสะดวกเลยละ
มันเช่า เพราะว่าเป็นของผู้อื่นนั่นน่ะก็ได้ ของทีมงานนั่นล่ะ
แล้วจนแล้วงานไหนเนาะ
ครับ
หน้าเดิมๆนะครับ คนมาส่งของก็รูปจะหล่อหน่อย
หล่อละมื้อนี้
ผมเห็นบ่อยจนผมชินชาแล้วกับความหล่อเขา
ยังบ่ได้หล่อ
หล่อบ่เซ็ตแม่นบ่
ยังบ่ได้ผสมปูนลงโม่เลย ก็เลยยังบ่ได้หล่อ
คนหล่อได้นี่เนาะ
หล่อท้อหล่อสาว
อันมาหยังอันนั้น นั่นอยู่นั่น ลี่อยู่ในต้นไม้นะ มาคุมงาน
เอาก็มาหิ้วปูนเนาะ
มาหิ้วปูน เปิด
ไปมาทำ มื้อนี้เอาไปทำงานบ้านได้มาทำหิ้วปูน
เออ เป็น
ถ้าหลับกันอย่างเดียวนะ
เอ้า ผู้ใดคือเว้า
น้องเคสซี่ น้องนัท
ผู้สาวได้สั่งเดียว
น้องนัท
ลูกสาวไป
ผู้สาว อเดแฟนคอย
นี่บ่ ป้า สวัสดีครับ โอ้ สูสี สูสี เบิ่งหุ่นแหละนะครับ เป็นแฟนนั่นแม่บ้านแม่นบ่ครับนี่
ครับ ครับ
แม่บ้านน้อย 100 โลค่อยนี่บ่ นะครับ เหมาะสมกันไหมครับ
เลี้ยงสมบูรณ์โพด
เลี้ยงสมบูรณ์ เราก็บ่ได้กินเท่าใดนะ เราคือพิลึกแท้ หรือมาอยู่นี่ลักกิน
อาหารแมว
อาหารแมว อาหารนั้นหนุนบ่ฮะ
อาหารขนุนเด้
เจ้าลักกินอีหลีบ่ หรือจังได๋คือ
บ่ได้กิน
โอ้ บ่ได้กินเนาะ นี่ครับ แฟนแม่บ้านน้อย 100 โลเรานะครับนะ
โอ้ย ถ้ากินน่ะ โอ้ย บ่เหลือแล้วล่ะ พี่หนูนาบ่ได้เกลือขนุนเลยไป
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวแล้วคนหล่อเนาะ
สายเดียวสายเดียว
ใช่ดีอะ ตอนนี้ก็พนักงานก็กำลัง มาส่งของนะครับ
บ่ขึ้นก็ได้ ยื้ออะไรอยู่
ที่จริงเขาสิว่าฮะบ่ต้องยุ่งก็ได้เขาว่าแบบเนี้ยนะ
พอสิว่าเหรอ
โอ้ย
แต่ฮะยิ้มลัดเลยได้มีคนซอยฮะ
โอ้ยโอ้ยชื่อดอกเนาะ
ว่าคือแค่ขึ้นในใจฮะนะ ยิ้มลัดล่ะ
เออ
นะครับก็เว้านัวหัวม่วนตอนเช้าช่วงเช้ากำลังเตรียมงาน นะครับบ่ได้ซีเรียส มีแต่ไทยกันเอง จักเขาสิเป็นไทยกันเองกันเฮาหรือบ่ ส่วนผมก็ กำลังจดจดจ้อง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 จดจดว่าสิเอาเสานี่ลงใส่บุ
ช่างเดี่ยวเราว่าเราเคยไปทำงานนำนาเหลืองอยู่เฮ้ย
เออ หน้าครับ
แม่นบ่
หลายปีแล้วบ่ได้ซื้อละ
อืม
เข้า แถววัด
โอ้ยคนหน้าตาดีที่สุดในไสงานน่ะค่อยละ
วัดหนองจะขาว
แม่นบ่
จักขายแล้วล่ะมัน20 ปีแล้ว
อืมแม่นแม่นแม่น ก็ลืมหลังอะเนาะ
เป็นอย่างนี้ เมื่อกี้มันยังหนุ่มยังหล่อแท้
อืม
ไปก็ได้
เจ้าบ่
เจ้าล่ะ
ฮะอ้าว โอ้ยค่อยๆถึงเละค่อยฟ้าวมาหาเจ้าเป็นคนแรกเลยเด้อตะแรงเด้อ
ตูดนำไปเด้อ
เฮ้ย
ตูดนำไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดสิเมื่อก่อนหาเบิ่งเงินก่อน
น้ำเลยได้ช่างเดี่ยวเฮ้ย
อ๋อเริ่มมีคนถึกใจข่อยแล้วนะนี่ฮะ อืม
ตอนเช้ามานี่ผู้สาวเห็นนี่บ่ไทยก็เงียบแม่นบ่
เว้าสร้างล่อนี่เว้านำสร้างล่อนี่ยังบ่ถึกใจฮะเพิ่นอัน แฟนนั่นแม่บ้านไหนนี่เว้านี่ฮะ บ่อยากถึกเก็ดเดียวแล้วเฮาสร้างล่อเอ้ย อืม แฟนแม่บ้านเว้าปุ๊บนี่เข้าเลยแหละถึกใจผมคักละ
เราอยู่งาน รอบ รอบสอง
บ่ลากไปอันตัดพูดบอกร้าน
หอบนึง หินเนี่ยเอาลงใส่นี่
ลากไปเอาสายไฟถึงนะ
นี่หินเอาลงนี่บ่หินกัน
ลงพุ่นบ่หรือลง
ลงนี่ก็ได้ลงนี่ก็ได้
บางพื้นมันเรียบๆแล้วหามือ
รถเข็นนี่นะ อันเดินหน้าจริงน้อยอายอะไรมาที่ละ ตอนเช้า
เจ้าอย่าเทแฮงเด้อมันสิเข้าขอยก็เปิดแอร์ไว้ได้อรถข่อยนะ เบิ่งหนูเสียงมันเงียบแท้นั่น
เฮ้ยปิดกระจกไว้อยู่
ปิดในไสกระจกข่อยมันเอ้ยข่อยปิดอยู่แล้วมันกระจกใส บ่ต้องเบิ่ง เดินหน้าอย่างน้อยหามเทรถ รถรุ่นนี้นะครับ ใช้การใช้งานเฉพาะนะครับ นี่ก็ เอาอีกเทื่อนึง อีกเทื่อนึง อีกเทื่อนึง อีกเทื่อนึงเนาะฮะ
ได้แล้ว
เอา โอ้ นั่นนี่แหละข้อยยังบ่อยากถือเดียวกับเจ้าฮะ
ไปลองไป ลองไป
เอา ลองใหม่ เทื่อใหม่ เทื่อใหม่เนาะ เอา โอเค เยี่ยม จักคิวนี่
คิวเดียว
คิวเดียวบ่ โอเค จักตัก เจ้าตัก
สาม
สามตักบ่
สามตัก คูโบต้า
คูโบต้า คือกันละ ไป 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 เฮ้อ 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 สุกบ่ ตกใจเจ้าของบ้าน ตกใจเจ้าของบ้านได้นี่ข่อยฮะ คนนั้นเป็นไผนะ บ่ หน้าตาเพิ่นคือดีกว่า คือข่อยสมัยตะกี้แท้
น้องนัดเลี้ยวมาทางนี้หน่อยเด้อ ใครจะเบิ่งคนหล่อจ้า
เจ้าหน้าตากับข่อยสูสีกันเลยสมัยนะ สวัสดีครับ ข่อยสิหน้าทางนางคมกว่าเจ้าซะหน่อย นี่ก็คือน้องนัทนะครับ
สีที่ได้ว่างร่างมันจะแม่นจังหวะแน่บ่
โอ้ย ข่อยมันขี้ดื้อ
ธรรมดาได้ติ
ข่อยเฮ็ดเบิด แข่งรถแข่งเรือจนลักลายจนมุ่นเบิด เอ้า
เอามารอนำกันบ่ มารอทำกันบ่
โอ้ย
ของช่างเดี่ยวนี่จะไปลงสายแบบนี้
ลงแล้วนี่ล่ะ
เอ้ย มือขุดก็ได้นี่ มือขุด
ข่อยถอยหลังลงไปนี่ข่อยก็เดินหน้าจะนอนมันก็ไหลลุดๆๆลงเลยแหละ
ยังความ
เสานี่นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ นี่ก็เป็นเฮฮาอีกช่วงหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ